พลัง แรง ศรัทธาต่างๆ ความเชื่อมั่น ความมั่นใจมันก็เกิดจากตัวเราคุณโยม ถ้าเราไม่มั่นใจตัวเอง ไม่เชื่อมั่น ไม่เคารพ ไม่ศรัทธาในตัวเองแล้ว เราจะไปเชื่อใคร ไปหวังสิ่งใดมาช่วยเรา มันเป็นไปได้ยาก ทุกอย่างเกิดที่ตัวเรา เมื่อกายเราพร้อม ใจเราพร้อม เราพร้อมทุกอย่าง รู้ดีรู้แจ้ง มีความสามารถเข้าใจเป็นอย่างดีในสิ่งที่เราคิดเราทำแล้ว เมื่อมั่นใจตัวเองขนาดนี้ เราจะไปหาสิ่งใดมาเป็นแรง มาเป็นเหตุปัจจัยเพื่อมาช่วยดลบันดาลให้เราสำเร็จ เราต้องพึ่งตัวเองได้ เมื่อเราพร้อมกายใจแล้ว เราก็ใส่ความพยายามเข้าไป รักษาระยะ รักษาความสม่ำเสมอในการคิดการกระทำในสิ่งนั้นๆ มันก็ถึงเป้าหมายสำเร็จสมหวังด้วยตัวเราเอง ไม่จำเป็นจะไปหาแรงหรือหาอะไรมาเสริมที่ตัวเรา พึ่งได้ที่ตัวเอง มั่นใจตัวเองคุณโยม สุดท้ายก็ตัวเองช่วยตัวเอง พึ่งตัวเอง เจริญพร